Fin Fin Books เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ ตอน Dehumanization มนุษย์ที่ทำลายความเป็นมนุษย์เพื่อให้ตัวเองยังเป็นมนุษย์อยู่ Dehumanization แปลว่ากระบวนการลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ทำให้มนุษย์ไม่เป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เรามาโดยตลอด เมื่อไรก็ตามที่เกิดการทำลายความเป็นมนุษย์เมื่อไหร่ ผลกระทบมักจะบานปลายเสมอ ในหนังสือ Less Than Human ของ David Livingstone Smith กล่าวถึงกระบวนการทางจิตวิทยาที่ทำให้เกิด dehumanization ว่ากระบวนการในสมองของเราจะมีการจัดกลุ่มประเภท การสร้างภาพขึ้นมาในสมอง และการเปรียบเทียบเปรียบเปย การจัดประเภทว่ากลุ่มไหนคือกลุ่มที่เป็นมนุษย์ กลุ่มไหนคือกลุ่มที่ไม่เป็นมนุษย์นั้น ไม่เพียงแต่มาด้วยถ้อยคำ แต่จะมาพร้อมภาพที่ประทับตราลงในสมอง สิ่งที่ตามมาคือความรู้สึกต่างๆ ซึ่งถ้าอันไหนจัดอยู่ในประเภทที่เรายอมรับว่ามีความเป็นมนุษย์ เราก็จะมีความรู้สึกที่ดี แต่กลุ่มที่เราไม่ยอมรับว่ามีความเป็นมนุษย์ ก็จะตามมาด้วยความเกลียด กลัว รังเกียจ ความรู้สึกไม่ปลอดภัยและต้องกำจัด คำถามก็คือเราจัดกลุ่มประเภทของมนุษย์อย่างไรในสมอง แต่ละประเภทนั้นมีภาพประทับอย่างไร และมีผลอย่างไรตามมาในการดำเนินชีวิตของเรา กระบวนการ dehumanization นั้นเราจะเห็นการเหยียบย่ำคุณค่าของมนุษย์ฝั่งหนึ่ง ว่ามีความต่ำต้อยด้อยค่า หรือเป็นผู้ร้าย ขณะเดียวกันก็ยกย่องคุณค่าของมนุษย์อีกฝั่งหนึ่งเสมอ ว่ามีความดีงามเหนือผู้อื่น หรือเป็นพระเอกเสมอ ตัวอย่างเช่นการค้าทาสในสหรัฐและยุโรปก็มาจากความเชื่อว่าคนแอฟริกันมีความเป็นคนน้อยกว่าคนผิวขาว ในสงครามล้างเผ่าพันธุ์ คนยิวถูกเปรียบเทียบกับหนู ในภาพโฆษณาชวนเชื่องานศิลปะภาพยนตร์และสุนทราภรณ์ของฝ่ายนาซี ขณะเดียวกันฝ่ายนาซีก็สร้างภาพว่าเผ่าพันธุ์ของตัวเองมีอารยธรรมเหนือเผ่าพันธุ์อื่น อารมณ์เดียวกันกับประวัติศาสตร์สำเร็จรูปที่ต้องสร้างตัวละครซึ่งเป็นคนชาติอื่น หรือมีความคิดเห็นที่แตกต่างเป็นศัตรูที่โหดร้าย โง่เขลาแต่ก็พ่ายแพ้ในที่สุดและให้ตัวเองเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ พอเห็นคนอื่นไม่เป็นคนหรือทำให้คนอื่นไม่เป็นคนแล้ว ทีนี้ก็เหมือนเปิดไฟเขียวให้ข่มเหงได้ ทำลายกันได้ ใช้ความรุนแรงได้ เพราะอีกฝ่ายไม่ใช่คนจะทำอะไรก็ได้ เช่นที่รวันดา กลุ่มฮูตู ตีตราว่ากลุ่มทุตซี่คือแมลงสาบที่ต้องกำจัดก็เกิดเป็นความรุนแรงนองเลือดเป็นต้น มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งให้ผู้เข้าร่วมทดสอบได้รับรูปภาพวิวัฒนาการของมนุษย์ที่ชื่อ The Ascent of Man คือรูปของลิงที่มีวิวัฒนาการไล่มาจนเป็นมนุษย์ที่ยืนสองขา และให้ผู้เข้าร่วมทดสอบให้คะแนนเป็นสเกล 0 ถึง 100 กับคนในชาติพันธุ์ต่างๆ ได้แก่อเมริกา อาหรับ จีน ยุโรป ผู้อพยพชาวเม็กซิกัน มุสลิม และเกาหลีใต้ เทียบกับระดับวิวัฒนาการของลิง ไปจนถึงมนุษย์เต็มขั้น ซึ่งเอาจริงๆ มนุษย์ด้วยกันจะต่างเผ่าพันธุ์กันก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่สิ่งที่งานวิจัยชิ้นนี้พบคือ ผู้เข้าร่วมทดสอบที่เป็นคนอเมริกันส่วนหนึ่ง ให้คะแนนวิวัฒนาการมนุษย์กับชาวอาหรับมุสลิม และผู้อพยพชาวเม็กซิกันต่ำกว่าคนอเมริกันด้วยซ้ำ ทั้งๆที่ก็เป็นคนเหมือนกัน Dehumanization เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา และยังคงเกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบัน ไม่เพียงแต่เกิดขึ้นในระหว่างสงครามที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันทุกเวลาทุกสถานที่ การใช้โซเชียลมีเดียในการทำลายคนที่ไม่เห็นด้วย ก็เพราะไม่เห็นว่าเป็นมนุษย์เหมือนกัน องค์กรที่ใช้ระบบเส้นสาย เพราะเชื่อว่ามนุษย์บางกลุ่มมีคุณค่ามากกว่ามนุษย์กลุ่มอื่น องค์กรที่ไม่เป็นธรรม ก็เพราะเชื่อว่าคนในองค์กรไม่มีค่าพอที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรม Dehumanization ในบางครั้งก็มาในรูปแบบสีพาสเทลที่เกิดจากอคติในบางครั้งก็แฝงมาเงียบๆด้วย storytelling หรือการเล่าเรื่องตัวอย่างเช่น ในการ์ตูนดิสนีย์ยุคก่อนเรื่อง Dumbo ในปี 1941 ก็จะมีตัวละครนกกาที่ชื่อ Jim Crow ซึ่งจริงๆแล้วคำว่า Jim Crow นี้เป็นคำเรียกการแสดงตลกของคนผิวขาวที่จะทาหน้าสีดำเพื่อล้อเลียนท่าทางต่างๆของคนผิวดำและคำว่า Jim Crow ก็ยังใช้เรียกกฎหมายที่สนับสนุนการเหยียดผิวในสหรัฐด้วย หรือใน Lady of the Tramp ปี 1955 ก็มีตัวละครแมว Siamese Cats ที่สร้างคาแรคเตอร์แบบ stereotype ของคนเอเชีย ตั้งแต่เป็นแมวแฝดเหมือนแฝดอินจัน ตาชี้ และพากย์เสียงด้วยเสียงของคนผิวขาวที่ล้อเลียนสำเนียงภาษาอังกฤษของคนเอเชีย และสร้างตัวละครให้มีนิสัยที่ไว้ใจไม่ได้ หรือตัวละครลูอีใน The Jungle Book 1967 ที่เป็นลิง สร้างมาจากคาแรคเตอร์ stereotype ของคนผิวดำ ซึ่งการล้อเลียนคนผิวดำกับลิงเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเป็นต้น ลองคิดดูว่าเวลาที่อคติต่อมนุษย์ด้วยกันมันเคลือบมาด้วยขนมหวานสีพาสเทลแบบนี้ และเราก็ถูกหล่อหลอมด้วยความคิดแบบนี้โดยไม่รู้ตัว มุมมองในการมองโลกของเราจะเป็นอย่างไร เมื่อดิสนีย์นำแอนิเมชันเหล่านี้มาทำใหม่ในยุคสมัยที่ให้คุณค่าความเป็นมนุษย์ เป็นสิ่งที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ ก็จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนบทให้ไม่มีการดูถูกเหยียดหยามและการทำลายความเป็นมนุษย์ เช่นเดียวกัน dehumanization บางครั้งก็มาในรูปแบบของ fake news ที่กระตุ้นความเกลียดชังให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะมาจากกลุ่มไลน์หรือสำนักข่าวก็ตาม ยิ่งบวกกับการจัดสรรเนื้อหาโดย AI ที่ทำให้เราเห็นเนื้อหาในแบบที่เราสนใจแต่อย่างเดียว แปลว่าถ้าเราสนใจเรื่องไหน ข้อมูลแบบนั้นก็จะหลั่งไหลมาหล่อหลอมความคิดของเรา โดยที่เราเองก็เต็มใจห แบบไม่รู้ตัวเสียด้วย คำถามก็คือเราได้ตั้งคำถามกับข้อมูลข่าวสารที่ได้รับหรือไม่ว่าน่าเชื่อถือจริงๆหรือเปล่า หรือเพราะว่ามันเป็นเพียงตอบเรื่องที่เราอยากจะเชื่อแบบนั้น และข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เรารับมานั้นเป็นข้อมูลแบบ dehumanization ที่ยิ่งรับมาก็ยิ่งทำลายความเป็นคนของเรา หรือเป็นข้อมูลแบบ humanization ที่ทำให้เรายังคงความเป็นคนไว้อยู่ วัฒนธรรมองค์กรแบบนายสั่ง คือการทำลายความเป็นมนุษย์ ในบางครั้งมาในรูปแบบของระบบการทำงาน อย่างวัฒนธรรมองค์กรแบบนายสั่ง หัวหน้าสั่งอะไรถือเป็นอาญาสิทธิ์ต้องทำสิ่งนั้น โดยที่ลูกน้องไม่มีสิทธิ์คัดค้านหรือไม่เห็นด้วย หากหัวหน้าสั่งให้ทำในสิ่งที่ไม่ชอบธรรม ที่น่าเศร้าคือชุดความคิดที่ไม่เชื่อว่ามนุษย์คนอื่นมีศักยภาพในความคิด ไม่เชื่อว่ามีความฉลาด ไม่เชื่อว่ามีค่าพอที่จะมีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ผูกขาดความคิดที่ผู้มีอำนาจเท่านั้น วัฒนธรรมแบบนี้ทำลายคุณค่าของลูกน้องที่ทำให้มองตัวเองว่าไม่มีคุณค่าอะไรเลย หากปราศจากคำสั่งของหัวหน้า เพราะคิดเองไม่ได้ ถูกทำให้เชื่อว่าความคิดของเขาไม่มีคุณค่าพอที่หัวหน้าจะรับฟัง หัวหน้าสั่งมาก็ต้องทำ ที่สุดแล้วมันก็ทำลายคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเราไปทุกที เพราะถูกองค์กรทำให้ไม่มีคุณค่า เราต้องมองให้เห็นความเป็นมนุษย์ในมนุษย์ด้วยกัน มีคำพูดหนึ่งของเมอริล สตรีป นักแสดงหญิงชาวอเมริกันเคยพูดไว้ เธอบอกว่าเวลาที่ต้องรับบทบาทใดๆนั้น คนมักจะคิดว่ามันคือการที่นักแสดงต้องพยายามไปเป็นคนอื่น แต่ที่จริงแล้วมันคือการมองให้เห็นตัวเราที่อยู่ในคนอื่นต่างหาก คำพูดนี้ทำให้เรานึกถึงคำว่า empathy หรือความเห็นอกเห็นใจ มีคำพูดคำหนึ่งกล่าวไว้ว่า walk million miles in someone else's shoes คือลองใส่รองเท้าของคนอื่น แล้วเดินดูสักล้านไมล์ก็จะเข้าใจว่าเขารู้สึกอย่างไร แล้วเชื่อมโยงให้ได้ว่าเรากับเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน เห็นเราในเขาและเห็นเขาในเรา Dehumanization ไม่เพียงแต่ทำลายความเป็นมนุษย์กับคนที่อยู่ตรงข้ามเรา แต่ที่สุดแล้วมันกลับมาทำลายความเป็นมนุษย์ในตัวเราด้วย เพราะวิธีที่เราปฏิบัติต่อมนุษย์ด้วยกันจะบ่งบอกถึงความเป็นมนุษย์ของเรา ทำลายความเป็นมนุษย์ในคนอื่น ก็เท่ากับทำลายความเป็นมนุษย์ในตัวเราไปด้วย รักษาความเป็นมนุษย์ในคนอื่น ก็เท่ากับรักษาความเป็นมนุษย์ในตัวเราด้วยเหมือนกัน ความคิดเห็นจะแตกต่างกันแค่ไหนอย่างไรก็ตาม แต่เราก็คือมนุษย์เหมือนกัน เจ็บปวด ดีใจ เสียใจ มีความรู้สึกไม่ต่างกันต้องการความรักปกป้องในศักดิ์ศรีและอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นกันทุกคน ขอเพียงแต่เราเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีค่า
มาร่วมเปิดหนังสือหน้าต่อไปพร้อมๆกันกับ Fin Fin Books เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ